สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะ ตัวนี้จะเป็น Real Grade นะครับ MSN-02 นะครับ ZEONG หรือว่า ZEONG นะครับ เรียกได้ทั้ง 2 ชื่อเลย อันนี้จะเป็น Real Grade ลำดับที่ 34 แล้วนะครับ ในซีรีส์นี้นะ สเกลก็คือ 1 ต่อ 144 นะครับสำหรับตัว ZEONG นะครับ ก็กล่องนี้เป็นกล่องธรรมดานะครับ แล้วก็มันจะมีกล่องที่เป็นเซตที่มีทั้งลำแสง แล้วก็มีฉาก diorama เป็น last shooting ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นกล่องธรรมดา แต่ว่า ตัวเท่านี้กล่องธรรมดาเนี้ยก็ราคา 1,900 แล้วนะครับราวๆนี้นะครับ และแน่นอนเนื่องจากว่าเป็น Real Grade นะครับ ก็จะมีตัวโครงในที่อยู่ด้านใน ไม่รู้ว่าได้ดูคลิปตัว Build Up ที่ผมได้ต่อกันไปแล้วหรือยังนะฮะ ตรงนั้นก็จะเห็นรายละเอียด mechanic ทั้งหมดนะครับของตัว ZEONG นั่นเองนะครับสำหรับตัว ZEONG นะฮะก็เป็น หุ่นที่สร้างไม่เสร็จนะพูดอย่างนี้แล้วกัน เป็นหุ่นที่สร้างไม่เสร็จ ก็จะเห็นว่าเขาไม่มีขานะครับ ก็จะมีตรงนี้จะเป็นแท่นวางนะครับ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้เป็นแท่นโชว์นะครับสำหรับเป็นการวางโมเดลอย่างนี้นะฮะ ก็ตัวนี้สร้างไปได้ประมาณ 70-80%นะฮะประมาณนี้ สาเหตุที่สร้างไม่เสร็จเพราะว่า ต้องการเอามาใช้งานเพื่อที่จะเป็นช่วงท้ายของสงคราม 1 ปีในเนื้อเรื่องของUC 0079 หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะ ผมไม่ใช่แฟน UC นะครับ ก็ขับโดยชาอัสนาเบิลนะครับ แล้วก็หุ่นตัวนี้มันจะเป็น หุ่นสำหรับ New Type นะฮะ แต่ว่า ถ้า เท่าที่ทราบ คนธรรมดาก็ขับได้ แล้วมันจะมีcockpit อยู่ 2 ตำแหน่ง ก็เป็นหุ่นที่มีcockpit 2ตำแหน่งก็คือตรงที่หน้าอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ตรงหัวด้านหลังนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆอีกที อันนี้ก็คือโม้เล่าในเรื่องตามที่รู้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งตัว หัวเนี่ยสามารถแยกออกมาได้อย่างนี้ คือมัน สามารถขับเคลื่อนตัวมันเองได้ คือเป็นการแยกส่วนนะฮะ เป็นการแยกส่วนไม่ใช่ว่า ผิดพลาดหรืออะไรนะฮะ แต่ว่า จะแยกส่วนออกมาเนี่ยก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าพลังงานมันก็จะหมด ด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวของ booster นะฮะ booster ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอยู่มีอยู่5 booster เล็กจะมีอีก 2 ข้าง ฝั่งละ 6 ชิ้นนะฮะ ซึ่งตรงนี้จะแทนตัวขาสามารถขยับเคลื่อนได้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในกัน ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน รูปหัวใจนะ สวยเลยทีเดียว คือต้องสารภาพว่า ZEONG เนี่ยผมรู้จักแต่ผมก็ไม่เคยต่อ อันนี้จะเป็นตัวแรกที่ต่อแล้วก็เป็น Real Grade เลยนะครับสำหรับผม ซึ่งตัว ZEONG มันออกมาเยอะแล้วทั้งSD นะครับMaster Grade ก็มี High Grade ก็มี Master Grade ก็มี Perfect ZEONG ด้วยนะครับอ่ะตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นหุ่น mobile suit ค่อนข้างใหญ่เลย นี่ขนาดไม่มีขานะ เดี๋ยวผมมี RX 78 ถอดเอามาเทียบเลย นี่ RX78 ทั้งตัวในสเกลเท่ากันนะครับ ก็อยู่ที่ตามนี้นะฮะ ส่วนของ ZEONG นะครับ ก็ตามนี้ ถ้า ZEONG ต่อขา ก็คือน่าจะสูงประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่ก็เทียบกันให้ดู โอเค เดี๋ยวเรามาดู ของแล้วก็จุดขยับใกล้ๆนะของตัว ZEONG กันเลยดีกว่า ก็สำหรับตัวของ ZEONG หรือ ZEONG เนี่ยเขาขออภัยนะถ้าผมเรียกแต่ ZEONG นะแต่จริงๆมีเรียกได้2อย่าง ก็จะมีตัวฐานมาให้นะครับ เป็นตัว Action Base นะครับ เป็นฐานหกเหลี่ยมมาทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ บวกกับตัวค้ำฐานตั้งเนี่ยมาอีก1นะครับ ตัวสติกเกอร์เนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ ยังไม่ได้ติด ไม่เรียกว่าใช้ดิ ยังไม่ได้เอาไปติดนะ ยังไม่ได้เอาไปติด ก็เต็มแผ่นตามนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวค้ำนะครับ ตัวค้ำนี้ไว้สำหรับใช้กับตัวแขนเวลายิงเป็น part อาวุธออกมานะครับ ตัวนี้มันมีระบบที่เรียกว่า Psycho Mill นะฮะ ถ้าตามในเรื่องเขาก็เคลมว่าตัวนี้เป็นระบบ Psycho Mill ตัวแรกที่สำหรับเป็นNew Type ใช้นะฮะ แล้วก็ ตัวแขนเนี่ยมันจะยิงออกมาเหมือน funnel แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยมันจะต้องใช้เส้นลวดในการบังคับ ซึ่งยุคหลังๆก็ไม่ต้องใช้เส้นลวดแล้วก็เป็น funnel ที่บินออกไปได้เลยตามคำสั่งตามความคิดของนักบินนะ ถ้าข้อมูลตรงนี้ผิดขออภัยไว้ด้วยนะครับ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นเส้นลวดนะครับสำหรับใช้ ยิงตรงแขน ซึ่งตัว part อาจจะเห็นว่า ZEONG เนี่ยจะเป็นหุ่นที่ ไม่มีอาวุธเลยนะ ก็จะเป็นหุ่นที่ใช้โจมตีด้วยลำแสง ถ้าตามความเข้าใจผมน่าจะใช้ลำแสงทั้งหมดนะฮะ จะมีตรงไหนบ้างนะครับ จะมีตรงปาก นะครับ จะมีตรงนี้ แล้วก็ทั้ง 10 นิ้วตรงนี้นะครับ เท่าที่ผมทราบนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ cockpit อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู ก็จะมีตรงหน้าอกนะครับ1นะฮะ แล้วก็ตรงหัวนะครับ ในส่วนของ cockpit นี่ ก็คือเป็นระบบขับ2นักบินนั่นเองนะครับ แต่ว่าชาอัสนาเบิลก็ขับคนเดียว อ่ะ ตามนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับต่างๆกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะฮะ เรามาดูจุดขยับของตัวหัวกันก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งจะขยับได้เยอะมากนะครับ ก็คือแกนตรงนี้นะครับ1นะฮะ ตรงต้นคอนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ ขยับได้แล้วก็หัวอีกนะครับ ก็คือจะมีทั้งหมด 3 จุดเลยทีเดียวนะครับสำหรับตรงส่วนหัว แน่นอนตรงนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับ จุดขยับก็จะมีตรงนี้อีกนะครับ ก็จะเป็นตัวไอพ่นนะครับในการขยับนะครับของเมื่อการถอดหัวออกมาแล้วนะฮะ และแน่นอนดวงตานะครับ สามารถขยับได้ โดยการที่เราจะต้องถอดนะครับ ตรงหัวออกมาด้านในนะครับ นี่ แล้วก็ถอดชิ้นนี้ นะครับ ซึ่ง ดวงตานะครับก็ขยับได้ แบบนี้นะครับเลื่อนได้หมด เราจะปิดไปแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าชิ้นส่วนที่เขาให้มาอย่างนี้ก็ขอเก็บให้มัน ครบไปก่อนละกันนะครับ ก็แสดงให้ดูนะฮะว่า มันสามารถ ขยับดวงตาด้วยวิธีนี้แล้วกัน ตรงเขาก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับค่อนข้างแหลมนะฮะแต่ว่าไม่ได้บางมากนะฮะแต่ว่ามันแหลม ก็อาจจะกลัวหักอะไรกันไป ต่อมาเรามาดูในส่วนของช่วงไหล่แล้วกันนะครับเขาก็แยกชิ้นสีเกราะมาให้อย่างดีเลยนะฮะเท่าที่เห็นนี่เห็นไหมฮะ จุดขยับแขนนะครับแน่นอนเป็นเรียวเกรดนะทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หมุนได้รอบนะครับก็เลี่ยงเขามาหน่อยแล้วกันนะฮะ นี่ ตัวต้นแขนนะครับสามารถขยับตรงนี้ได้แล้วก็ชิ้นตรงนี้สามารถขยับอย่างนี้ได้ ก็สมกับเป็นเรียวเกรดดีนะแล้วก็ตรงนี้ หมุนได้นะครับก็จะมีชิ้นแยกสีต่างหากตรงนี้เราก็จะเห็นในส่วนของ mechanic นะครับที่มันโผล่ออกมาตามนี้ สำหรับตัวแขนนะครับ2จังหวะแต่ว่าเนื่องด้วยตัวดีไซน์นะครับก็ทำให้ขยับได้ ประมาณนี้นะครับ ตรงแขนตรงนี้สามารถยืดเข้ายืดออกนะครับเพื่อที่จะเอาไปติดกับฐานค้ำเวลาเรายิงแขนออกไปได้นะครับ ข้อมือนะครับเป็น ball joint นะครับขยับขึ้นลงนะครับและตัวมือนะครับเป็น part ชิ้นสำเร็จขยับได้ทุกข้อนิ้วนะครับทั้ง5นิ้วเลยนะฮะและตรงนี้เนื่องจากว่า กล่องนี้ผมเป็นกล่องธรรมดานะครับไม่ได้เป็นกล่องที่แถมกับ part ฉากหรือว่าแผงของเอฟเฟกมา ก็จะใช้ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว beam saber ของ high grade 1:144 ทั่วไปนั่นแหละนะครับก็เอามาติดตรงนี้ใช้งานได้อีกเช่นเดียวกันถ้าคุณมีถึง10ชิ้นนะฮะคุณก็เอามาติดได้ทดแทนนะครับก็คือประหยัดเงินตรงนั้นไปนะครับ และขอข้ามมาเลยแล้วกันในเมื่อพูดถึงตัว part effect ตัวจอยรูทั้งหมดเนี่ยคุณก็สามารถใช้ในส่วนของตัว Figure-rise Effect ได้นะฮะเอามาติดตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับตรงนี้หน้าตามันเป็นยังไงในของ Figure-rise Effect ก็ กล่องหรือว่าซองหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นี่ ก็จะมี2สีที่มันออกมานะครับเป็นสีเหลืองกับตัวสีฟ้าอย่างนี้ คือจริงๆผมมีครบนะครับก็เอามาติดเป็นไอพ่นเล่นอะไรตรงนี้ได้นะครับ ยกเว้นด้านบนตรงนี้นะครับก็จะใช้ ของ โกคูได้ที่มันปล่อยพลังขึ้นเต่า แต่ว่าในส่วนของตัวเอฟเฟกต์ติดตรงนี้ต้องไปหาเอาดูนะฮะแต่จริงๆมันใช้ด้วยกันได้นะครับก็คือ ของ Figure-rise Effect นั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของจุดขยับของตรงช่วงอกนะครับเนี่ยเมื่อเราขยับหน้าอกนะฮะ มันจะดีดตรงนี้อัตโนมัติเห็นไหมฮะ เช่นเดียวกันถ้าเราไปด้านหลังนะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจน นี่ ถ้าเราขยับ โยกเห็นไหมมันก็จะดีดเองอัตโนมัตินี่เราเก็บก่อน คือเป็น mechanic ที่เขาทำมาอย่างดีนะฮะใส่ใจมากๆนะครับ ช่วงเอวนะครับ ก็ขยับได้ เท่านี้ นะฮะอย่างที่บอกนะครับถ้าใครอยากจะดูส่วนประกอบทั้งหมดนะฮะอยากให้เข้าไปดูในคลิปของตัว Build Up นะที่ผมได้ทำไว้ อันนั้นคุณจะเห็นทั้งหมดเลย ตรงนี้ สามารถ เปิดออกมาได้ทั้งหมดนะ นี่ นี่ นี่เปิดออกมาได้ทั้งหมดนี่ นี่ นี่ ก็จะเป็นข้างหน้า2ชิ้นนะครับก็คือด้านข้าง2ชิ้นตรงนี้ด้านหลังอีก3ชิ้นนะฮะก็คือ แยกออกจากกันตามนี้ ตรงไอพ่นเนี่ยขยับได้นะฮะขยับได้หมดขยับได้หมด ชิ้นนี้เช่นเดียวกันนะฮะ จะเห็นว่าตรงนี้นี่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้นี่ นี่ ก็เป็นตัวแทนของขานั่นเองนะครับก็ขยับขึ้นลงอย่างนี้ได้เห็นไหม แล้วก็ในจุดของตรงนี้จะเป็นในส่วนของการใส่จอยนะฮะแล้วก็เอามาติดกับตัวฐานได้แต่ ถ้าจะทำท่าเท่ๆนะฮะต้องแงะตรงนี้ ออกไปตรงนี้ก็จะใส่จอยได้อีกเช่นเดียวกันนะครับก็คือเอามาติดกับตัวฐานนะฮะ มันจะเท่กว่านี่ แล้วก็เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องหน่อยนะเราจะเห็นว่ามันโยกตามนี้ใช่ไหมแต่ จุดขยับนะครับของตัวจีอองนี่ มันจะไม่นอนหงายอย่างนั้นนี่ บวกกับการยิงลำแสง จัดท่าดีๆ นี่ ท่านี้จะเท่กว่า นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกมันถอดตรงแขนได้นะนี่ แล้วก็เอาตัว ลวดนะฮะ มาติด นี่ ลวดเอามาติดซึ่งจะมีรูอยู่ด้านใน แล้วก็เอาลวดมาติดอีกหนึ่งฝั่งตรงนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับมันจะยัง เล่นไม่ได้นะครับต้องดึงตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ ใช้ฐานค้ำนะครับที่มีจอยตรงนี้ ซึ่งมันจะเสียบได้ทั้งหมด4ด้านอย่างนี้นะครับนี่ ทิ่มลงไป แล้วก็จะเป็นตัวฐานตั้ง อะไรประมาณนี้ แต่เนื่องจากว่าลวดเนี่ยค่อนข้างจะแข็งนะครับฉะนั้นเรื่องของตัวฐานค้ำมันก็เลยจะ เหมือนกับล้างไปตามแรงของลวดฉะนั้นก็ ดัดมันดีๆหน่อยทีนี้มันก็จะอยู่ของมันได้ละ นี่ ทำดีๆทำเจ๋งๆก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเคครับ และนี่ก็คือรีวิวแบบคร่าวๆนะฮะด่วนๆของทาง MSN-02 ZEONG นะครับ หรือว่า จิออง นั่นเองนะครับ ลูกเล่นเขาก็ประมาณนี้แหละนะครับ เนื่องจากว่าเป็น สเกล1:144 ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ราคาก็ ค่อนข้างจะสูงกว่าเพื่อนนิดหน่อยนะฮะ ก็คืออยู่ที่ 1,900 บาทนะฮะ ก็ตัวการประกอบอะไรต่างๆนะครับ ก็อยากจะให้ตามไปดูกันในคลิปของตัว Build Up นะฮะ เพื่อที่เนื้อหานะครับจะได้ครบถ้วนนะครับ ก็สำหรับ ZEONG นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงการรีวิวนะฮะผิดพลาดประการใดนะต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพูดผิดพูดถูกหรือว่าเนื้อหามันไม่ครบถ้วนหรือว่าผิดเพี้ยนไปนะต้องขออภัยไว้จริงๆนะครับผมโอเคคร่าวๆตามนี้นะฮะ MSN-02 ZEONG นะครับเรียวเกรดลำดับที่ 34 ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม